บุญบ้านเฮา
ครับ
เห็นบ่ครับบรรยากาศที่บันทึกการเปิดงาน
ครับ
และก็บรรยากาศที่เวที
ครับหลายๆภาพอยู่ตรงนี้ครับอยู่ทางรีสอร์ท
โอ้โห
อำเภอสองพี่น้องครับ
ครับ
ถือว่าเป็นสุดยอดอีกคนหนึ่ง
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ท่าน ครับ ท่านรองนายกถือว่าเป็นคนกว้างขวางอยู่ในอำเภอสองพี่น้อง
ครับผม แม่นครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แขกบ้านแขกเมืองมาภาคได้เลยนะครับ
นะครับ ครับ ถือว่าคืนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาหลาย
ครับ
ครับเพราะว่าจะเป็นทั้งท่านรองต่างๆ
โอ้มาเบิดเจ้าที่บ้านเมืองครับแล้วก็โดยเฉพาะมื้อนี้เป็นวันเกิดของเพิ่น
ครับ ครับ
นะครับคนมาอวยพร
ครับ
แล้วก็แจกรางวัลให้กับ ลูกน้อง
โอ้มีหลายอย่างครับ
ในทีมงานเพิ่นครับ
บ่ว่าจะเป็นโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น
แม่นเบิดเลย
มีแต่เครื่องใหญ่ๆครับ
นี่แหละฮะเขาว่าย่ามเฮ็ดงานเมื่อยนำกัน
ครับแมน
ย่ามประสบความสำเร็จงานฉลองกะ
ครับ
แจกรางวัลกัน
ครับ
สำหรับผู้นำของแท้นะครับ
แมนนะครับ
หลังๆเวทีนะครับป้ายรีสอร์ทครับมา ไกรเพชรรีสอร์ทนะครับ
ไกรเพชรรีสอร์ท
มีนกอินทรีพร้อม
ครับ
นกอินทรีนี่จ้องตะปบเหยื่อเลย
โอ้โห
<laughs> ต้อง
ถือว่าภาพสวย
จ้องตะปบเหยื่อ ภาพสวยงามครับ
แล้วก็รีสอร์ทต่างๆก็ตามแบบมีรูปฟุตบอลพร้อม
ครับ และเบรกต่อไปนะครับนอกจากสิริเบิง ขั้นตอนในเวทีแล้วนะครับ โต๊ะนะครับโต๊ะอาหารนี่ฮะเขาเจ้าสิมีสุ่ม
โอ้
หมายถึงว่าแขกเขามาในย่าง
ครับ
บ่ได้เสิร์ฟแต่โต๊ะจีนเด้
ครับ
มันสิมีสุ่มพิเศษมักกินหยังกันย่างไปย่างไปย่างไป
อาหารการกินหลายอย่าง
ครับผม
ทางสุพรรณเฮาส่วนมากสิเน้นขนมหวาน
ขนมหวานขนมแบบไทยๆเด้
โอ้ ขนมไทย
ขนมแบบไทยๆนะครับ
ครับแมน
เราศิลปินมาในงานกันหลายคน
มื้อนี้
มื้อนี้มีบาวีนะฮะและ
บาวี ศิลปินดัง
นักร้องดังๆมื้อนี้ก็มาหลายเด้
ครับแมน
ส่วนดังลำโขงมื้อนี้มากินอย่างเดียว
ครับมากินที่ว่าได้รับเป็นแขกพิเศษครับคุณผู้ชม
ได้นอนรีสอร์ทแต่ละห้องครับโอ้โหมาตรฐานอลังการแต่ว่าค่าเช่าบ่แพงเด้
อลังการ ครับ
ค่าเช่าบ่แพงเพราะว่าท่านรองอดุลนี่ต้องการอยากให้หัวคะแนน
อ๋อหมายถึงว่าทีมงาน
แล้วก็แขกในองค์การบริหารมาจากทั่วประเทศมาพักกัน
ครับ
รวมทั้งต่างประเทศพร้อมนะครับเอาละครับเข้าไปรอบังต่อ
ครับ
เดี๋ยวจะโง่กลับมาบอกพี่น้องว่าไปเที่ยวไสแน่
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
ก็สวัสดีครับท่านรองนายกนะครับผม ขอให้ท่านแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับ
ครับผมอดุลใจเพชร คือเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อสมัย ที่ผ่านมา ตอนนี้ผมดำรงตำแหน่งเป็นรองนายก ครับผม
อยู่ที่ตำบล
ตำบลทุ่งคอกเนี่ยครับในพื้นที่ที่ผมจัดรีสอร์ทเนี่ยครับ
อ๋อครับ เป็นตำบลทุ่งคอกตอนนี้เป็นเทศบาลหรือยังท่าน
อ๋อยังครับ เพราะว่าเป็นเขตอบตครับผมครับ
อ๋อนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมเบาสุเมืองหมอแคนเมืองขอนแก่นก็เดินทางมาร่วมเป็นแขกผู้พิเศษ
ครับผม
ในงานนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านรองนายกเนาะ
ครับ
นะได้เชิญมา
ครับ
จากขอนแก่นจากอีสาน
ครับ
เดินทางมาที่อำเภอสองพี่น้อง
ครับใช่ครับ
นะฮะ ตั้งอยู่ตรงไหนครับท่าน
อ๋อตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง
ครับ
อยู่ระหว่างเส้น
หันหน้า
หนองมันเปียงกับ ทุ่งคอก อยู่ระหว่างกึ่งกลางกัน แล้วอย่างที่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้คือใกล้กับวัดทับกระดานนะฮะ
อ๋อใกล้วัดทับกระดานถือว่าเป็นถิ่นที่คุณพุ่มพวง
ครับผม ครับ ครับผมครับครับ
เป็นศิลปินชื่อก้องของเมืองไทย
ใช่ครับผม
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
อ๋อใกล้ใกล้กับอำเภอ ตรงนี้สองพี่น้อง
อ่า ครับใกล้กับตำบลบ่อสุพรรณครับเป็นเขตติดต่อกัน
นะฮะ อ๋อ ครับ
ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสักไม่เกิน5-6 กิโลครับ
ขออนุญาตอีกนิดนึงท่านครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด
ครับ ครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมครับและก็เลย ถือโอกาสที่เปิดสำนักงานที่รีสอร์ทเป็นไกรเพชรรีสอร์ทไปเลยครับผม
ครับพื้นที่เท่าไหร่ครับท่าน
4 ไร่เศษๆครับผม
โอ้ มีแนวคิดยังไงถึงออกแบบเหมือนเรือบ้างลูกฟุตบอลบ้าง
คือสิ่งที่ผมสร้างมาผมคิดว่าเราอยากให้คนที่เขาเข้ามาพักของเราเนี่ย
ครับ
ได้ ชมแบบแปลกๆบ้างครับ
อ๋อ
บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นอย่างงานชิ้นเดียวกันเนี่ยเขาก็ไม่มีไม่ลุ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดมันงานหลายๆอย่างขึ้นมาเนี่ยคือเขาก็เอ้ยไอ้นู่นมันน่าเข้าเปล่าวะอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้เรา
อ่าฮะ อ๋อ คือเพิ่มความหลากหลายอ๋อ
ครับผม
คืนหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับท่าน
มันมี800แล้วก็ 1,100 แล้วก็
ครับ ครับ
1,200 1,600 2,000แล้วก็650
อ๋อเริ่มต้นที่650 บาท
ครับผม
คอนเซปต์อาจจะต่างกันในห้อง
ครับผม
บ้านหลังเล็กหลังใหญ่
ครับผมใช่ฮะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอสองพี่น้องนะ
ครับ
เส้นระหว่างนครปฐม
ครับ
กับสุพรรณ
ครับ
นะฮะอยู่ตรง ตำบลทุ่งคอก
ครับกับหนองมันเปียง
นะฮะ จะ แวะพัก แวะเที่ยวแวะชมตรงนี้เปิดให้ท่องเที่ยวด้วย
ครับผม
มีหลากหลายมีต้นไม้มีอะไรโอ้โหดูด้านหลังของเราครับเป็นรูปนกอินทรีมีความหมายยังไงครับท่านผู้ใหญ่ครับท่านรอง
อินทรีเนี่ยคือผมที่ผมเห็นอินทรีมาเนี่ยผมคิดว่าอินทรีเนี่ยมันล่าเหยื่ออย่างเดียว
อ่าฮะ
มันไม่เคยมีเป็นให้ใครล่ามันเลยเราก็คิดว่าถ้าเราทำกิจการถ้าเราได้เหยื่อมาเยอะๆเราก็ได้เหมือนได้เงินมาเยอะๆนะครับก็เลย
อ๋อ ครับ อ๋อครับ นั่นคือแนวคิดของท่านรองนายกนะฮะณตำบลทุ่งคอกนะคุณผู้ชมนะถือว่าท่านมีไอเดียได้ดีมากดูสังเกตเหยี่ยวอย่างท่านบอกว่า เหยี่ยวหรือนกอินทรี
ครับ
ไม่เคยตกอยู่การล่าของใคร
ครับ
นะโอ้โหแนวคิดเจ๋งมากครับคุณผู้ชมเนาะ ยังไงก็ ผู้ใหญ่นะขออภัยฮะ
ครับ
ท่านรองนายกนะมีอะไรจะแนะนำคุณผู้ชมทั่วประเทศนะ แนะนำนิดนึงครับสำหรับตำบลทุ่งคอกของเราครับ
ครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดถ้าท่าน พวกที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับถ้าผ่านเส้นหนองมันเปียงทุ่งคอกหรือนครปฐมสุพรรณผมขอยินดีครับในพื้นที่ตรงนี้ยินดีที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
และก็มาคุยกันได้ครับมีไม่มีมาคุยกันได้ครับราคาไม่มีปัญหาครับ
ครับ อ๋อโอเคโอ้สุดยอด
ครับ
ก็ดังที่บอกครับคุณผู้ชมครับราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นที่650 บาท
ครับ
ถือว่าเป็นห้องที่ประทับใจมากนะในห้องนี้หลากหลายแสงสี
ครับ
สุดยอดและบรรยากาศก็ดีนะ
ครับ
อย่าลืมแล้วทางอบต.ของเรานี้ทุ่งคอกนี่มีอะไรที่เป็นพิเศษมีเด่นอะไรไหมเชิญชวนหรือมีการพัฒนาอะไรไปบ้างครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้คือกำลัง ฝึกหัดเด็กครับเพราะว่าให้ทำหัตถกรรมของในหมู่บ้านครับ
อ๋อ
ครับ
ส่งเสริมหัตถกรรมในหมู่บ้าน
ครับผม
โดยเริ่มให้เด็กๆมาช่วยกัน
ครับ
อ๋อเป็นแนวคิดไอเดียที่ดีมากครับคุณผู้ชมนะ สำหรับ อบต.หรือเทศบาลแห่งใด อยากจะเอาไปเป็นบททดสอบหรือเป็นภาคพื้นฐานก็มาติดต่อท่านรองนายกได้นะครับผมนะวันนี้รายการของเรานะครับก็ ดีใจฮะที่ได้มาสัญจร
ครับ
มาทางจังหวัดสุพรรณดังที่บอกครับคุณผู้ชมของเราทีวีลำโขงนะคนอาเซียนมหาชนคนอาเซียน ช่อง118ครับฝากคุณฟังไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมไปด้วย ตอนนี้ถือว่าคนชมมากนะครับ
ครับ
ท่านรองนายก
ครับผม
ทีวีลำโขงช่อง118นี้ถือว่าสุดยอดก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งยังไงต้องขอขอบพระคุณครับท่านรองนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบ่าวสุเมืองมาแคนนะครับดีใจหลายเอาเดี๋ยวช็อตหน้าเบรกหน้าพอกันไหมครับช็อตนี้สวัสดีครับ